สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาสอนเล่นฮีโร่ wiro ฮีโร่ no skin นะครับผมเอาแบบละเอียดยิบเลยเพราะผมก็ค่อนข้างจะเล่นตัวนี้มาขึ้นมือทีเดียวได้เม็ดเขียวไปแทบจะทุก ไอ ดี ละ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมจะเล่นแบบจัดเซตพลังแฝง rune และไอเทมยังไงกันบ้างนะครับ ก็เซตหลักๆที่ผมเล่นนะ จะเป็นเซตลด cooldown ครับผม ก็เริ่มจาก skill พลังแฝงสีเหลืองข้างล่างนะ อันนี้จะเป็นลด cooldown ultimate ทำให้เราใช้ ulti ได้เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็มันต้องใช้ ulti บ่อยนะ เพราะว่ามันเป็นท่าหากิน ต่อมาที่พลังแฝง Devil Awakening นะครับผม เมื่อเราใช้ ultimate ไปก็จะลด cooldown ของ skill หนึ่งและ skill สองนะครับผม ทำให้เราสามารถโจมตีได้ต่อเนื่องเข้าไปอีกครับ ก็ combo คู่กับพลังแฝงสีเหลืองลด cooldown ulti นั่นแหละ ส่วนพลังแฝงที่เหลือนะครับผม ผมก็เอาพลังแฝงสีแดงนะ เด้งเลือดเวลา assist หรือ kill มานะ จะได้เลือดคืนมานิดหน่อย แล้วก็อีกสองอันนี่ก็เอาเป็นต้าน ซี ซี ทั้งคู่เลยครับ ทั้งพลังแฝงสีแดงและพลังแฝงสีเขียวนะ จริงๆ ulti ของ wiro มันก็มีต้าน ซี ซี อยู่แล้วแหละ เพื่อนจะไปใช้เน้นโจมตีก็ได้นะ แต่ผมเอานี้เพราะว่าเผื่อจังหวะที่แบบเรากำลังจะเข้า fight เงี้ยแล้วโดนขัด ซี ซี เยอะๆ ออกคู่รองเท้ากัน ซี ซี มันทำให้เราฟื้นตัวได้ไวนะ combo ไม่ติดขัด สำหรับ rune item พลังแฝงก็ตามนี้เลยครับผม เน้นโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Golden Body สิบ เม็ด Spirit สิบ เม็ด แล้วก็ p o e สิบ เม็ดครับผม เน้นโจมตีเร็วอ่ะ เพราะว่าขวัญซิ่งไง ตีได้หกจังหวะ ส่วนไอเทมพลังแฝงก็ตามนี้เลยครับ เน้นเน้นหลักๆเลยนะ มีเกาะไฟเอาไว้เผาศัตรูรอบๆตัวกับเกาะสะท้อนนะ จะเอาอะไรออกก่อนก็ได้ ถ้าเจอแวนนะออกเกาะสะท้อนก่อนเลย แต่ถ้ายังไม่เจอแวนก็เอาเกาะไฟไปเผา creep เล่นก่อนก็ได้ครับผม ส่วนที่เหลือก็กันเวทกับเพิ่ม max เลือดสร้อยเพิ่มรีเลือดนะ แล้วแต่คุณจะเล่นอะไรก็จะไปเอาเกาะเกิดเลยก็ได้ครับผม ไม่ได้ fix ขนาดนั้น แต่หลักๆก็คือต้องมีเกาะไฟกับเกาะสะท้อนครับผม ก็มาต่อกันที่รูปแบบการใช้งาน skill combo นะครับ ก็ไม่ซับซ้อนนะ หลักๆคือ skill หนึ่งนี่แหละ เมื่อเรากดใช้ขวานเราจะกลายเป็นขวานซิ่งอันใหญ่ทันทีนะครับผม การโจมตีจะเป็นแบบสามจังหวะ และมีระยะโจมตีรอบตัวก็ค่อนข้างไกลนะครับผม จะพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูได้นะ ใช้ไล่ศัตรูที่อยู่ห่างๆได้ดีทีเดียวครับผม และก็ยังกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้อีกด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมสัมภเวสีคืนชีพก่อน อ่า โอเค เราก็จะตีครับผม ล็อกเป้าแล้วฟันหนีไหมจะกระโดดข้ามโขดหินที่มันไม่ได้กว้างมากได้นะครับ ใช้ไล่ได้ดีนะ wiro เป็นแบบ fighter ที่สุดยอดมากๆเลยกับ skill หนึ่งหากินของเขาเลยละ ไถครับผม skill สองสุดโหดครับผมไถสุดขอบโลกคล้ายๆกับเทนครับผมแต่จังหวะง้างจะไถนี่นานกว่าเทนเพราะเทนมันพุ่งไปเลย แล้วทำให้จังหวะง้างนี่โดนขัดเอาได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่เวลาไถโดนฮีโร่เนี่ยจะได้ stack ทำให้โจมตีเร็วขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าโดนเป้าหมายหลายเป้าหมายนี่จะโจมตีเร็วมากๆเลยคอยดูนะครับผมหวดโชโชโชเป็นไงแป๊บเดียว อย่างเร็วอ่ะ เป้าหมายโดนเข้าไปนี่มีร้องแน่นอนครับผม และสุดท้ายที่ ultimate ลอยละลิ้วปิวละล่องเลยครับผม เป็นท่าที่โจมตีเป็นวงกว้างนะครับผมโดนรอบตัวเลยแล้วลอยนานด้วยนะพอๆกับไอ้อะไรอ่ะ ulti ของลัมเบอร์เลย นะครับผม แถมระหว่างที่ใช้งานเนี่ยยังเดินได้นะแต่จะเดินช้าลงแล้วก็ยังมีป้องกัน ซี ซี ด้วยครับ เราเอามา combo คู่กับ skill สองแล้วก็ ulti ไปด้วยนะจะทำให้ตอนที่เราไถเนี่ยไม่โดนยกเลิกนะครับผมเห็นไหมเอา Iron Body อยู่บนหัวนะ แล้วก็มาถึง combo หลักของเรานะครับผมกด skill หนึ่งไปก่อนแล้วกด skill สองพร้อมกับ ultimate ให้ Iron Body อยู่บนหัวแล้วปล่อยครับผมพอ ultimate ทุบลงพื้นศัตรูลอยเราก็จะกด โจมตีธรรมดาสามครั้งพร้อมกับ ultimate ของเราที่มี พลังแฝง Devil Awakening จะลด cooldown ให้กับ skill หนึ่ง สองทำให้เราสามารถใช้ skill หนึ่งเพื่อโจมตีธรรมดาแบบพิเศษได้อีกสามครั้งเลยทีเดียวครับผม ข้อควรระวังก็มีตอนที่เราไถ skill สองพร้อมกับกด ulti ค้างไว้คือเราต้องยังไม่ปล่อย ulti จนกว่าเราจะใช้ skill สองเสร็จคือต้องไถเสร็จก่อนนะครับถ้าเราเผลอไปปล่อยก่อนเนี่ย ultimate มันจะเหมือนถูกยกเลิกไปนะครับแล้วก็ passive สำคัญอีกอย่างหนึ่งของ wiro นะครับผมเมื่อ wiro กำลังจะตายนะก็คือตายนั่นแหละ ก็จะยังไม่ตายนะครับ passive ทำงานก็จะเด้งแล้วมีหลอดวิ่งข้างบนนะพอหลอดหมดก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเมื่อกี้นี้ก็จะเห็นว่ามันจะมีจุดอยู่บนพื้นสามจุดคือถ้าเพื่อนเรามาเหยียบเลือดก็จะฟื้นฟูด้วยเหยียบครบสามจุดเราก็จะฟื้นขึ้นมาเลยไม่ต้องรอแต่เล่นจริงๆเพื่อนไม่มาเหยียบหรอกครับก็รอฟื้นเองนั่นแหละ จังหวะนี้เป็นจังหวะการใช้ skill หนึ่งโจมตีสามจังหวะเข้าประชิดศัตรูนะครับผมจะเห็นว่ามันพุ่งเข้าไปไล่ไวโอ แบบเราไม่ต้องเดินเข้าไปประชิดด้วยซ้ำแต่ว่าเราจะกระโดดพุ่งเข้าไปใส่เองเลยนะครับจังหวะนี้จังหวะทำ combo ครับผมไถเข้าไปพร้อม ulti แล้วก็ตุ้มลอยหมดเลยครับผมแล้วก็หวดไปขวานซิ่งของ wiro เนี่ยนะมันโจมตีโดนเป็นวงกลมนะครับผมเพราะนั้นถ้าฝ่ายตรงข้ามเขายืนกันเป็นกลุ่มนี่เขาโดนหมดครับผม มาดู combo กันอีกครั้งครับผมกดขยายขวานไถ ulti แล้วก็โจมตีธรรมดาเข้าไปรัวๆครับผม เรียบร้อย ก็ในเกมนี้ผมไม่ได้ใช้พลังแฝง Devil Awakening นะเน้นพลังโจมตีซะมากกว่า ก็จะไม่ค่อยได้รี skill หนึ่งซ้ำนะแต่เดี๋ยวผมจะเล่นพลังแฝง Devil Awakening ให้ดูหนึ่งคลิปนะครับผม โดย rank ผมก็จะเป็น Commander หนึ่งนะครับผมเพราะว่าตกจาก Con มาแล้ววนอยู่แถวๆนี้แหละกลับขึ้น Con ไม่ได้สักที <laughs> ก็สำหรับ draft ในเกมนี้ก็ตามนี้เลยนะครับผมฝ่ายตรงข้ามมีวาลไฮนะเกมนี้ต้องเร่งออกเกาะสะท้อนให้เร็วที่สุดเลยนะครับผมเขาจะได้ช่วยเราทำ damage ใส่ตัวเขาเองนะ mage ของเราก็เป็นอิลูเมียนะเป็น damage ที่ไม่ค่อยจะรุนแรงเท่าไหร่แล้วก็อ๋อเป็นเป็นแอสเซนกาก็ไม่รู้จะชดเชยได้หรือเปล่าในส่วนของ damage เวทที่หายไปนะแต่แต่ว่าแอสเซนกายืนเลนแข็งๆผมก็เคยเจออยู่เหมือนกันนะยังไงก็เดี๋ยวไปลองดูกันครับผมว่าจะไหวกันหรือเปล่า
สาดกันมันยันวาง
ศาสตร์กันมันยันหว่าง ก็สำหรับ wiro นะครับต้นเกมก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเดี๋ยวผมตัดข้ามไปเลเวลสี่เลยแล้วกันนะ จังหวะนี้นะครับผม ulti เพิ่งมาครับผมไม่ทันจะได้ใช้ครับตายก่อนนะแต่ passive เราช่วยชีวิตเราไว้นะ แล้วตอนที่เราฟื้นขึ้นมากระแทกตายไปหนึ่งศพนะครับผมแล้วก็ยังตามมาศพหนึ่งครับเป็น double kill ครับผม ไม่ได้ triple kill นะครับเพราะอิลูเมียลาดไปสักก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รับ damage หลักของ teamfight นะครับได้เป็นแต้มพิเศษมานะ เป็นปัจจัยให้เราได้ เอ็ม วี พี ง่ายขึ้นนะครับแล้วมาดูจังหวะนี้ครับผมถ่ายชาร์จแล้วก็ทุบลอยหมดแล้วครับผมทั้งคนทั้ง creep แต่ว่าจังหวะนี้มันเกิดผิดพลาดทางเทคนิค และเราก็ตายค่ะพร้อม <laughs> โดน ซี ซี stun ก่อนกด execute ไม่ติด <laughs> ตายเลย ก็การเล่น wiro ก็พยายามรอ ultimate มาก่อนแล้วก็ไถเข้าไปหาแนวหลังศัตรูแล้วก็โขกให้ลอยครับผมแล้วเราก็ไปล้วงฆ่าเองครับ มันโหดไถเข้าออกมา อย่าไปอยู่ในป้อมอย่างเดียวแน่เป็นไง ถ้าใช้ดีๆนี่เล่นค่อนข้างสนุกเลยนะครับสำหรับ wiro เนี่ย จังหวะนี้เพื่อนเราก็กำลังเอา dark เราก็มาเคลียร์เลนข้างๆให้แป๊บหนึ่งนะแล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจด้วย แต่เราก็พยายามจะไถหนีนะแต่เขาติดมาด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มว้าวุ่นแล้ว ชาร์จให้ลอยแล้วก็จะไปอยากจะหนีให้พ้นแต่ก็ไม่ทันเพื่อนเข้ามาเติมแต่ก็ช้าไปแล้วก็ถ้าเราเข่าซุดผิดจังหวะเพียงเช่นอยู่ในดงตีนหรือว่าอยู่ในป้อมเขาแล้วป้อมเขายิงเรานะ เราก็จะไม่ได้เล่นอะไรเลยจะไม่มีโอกาสได้ฟื้นขึ้นมาต่อนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงเรื่อง passive ของ wiro นะ มันเปิดปิดไม่ได้ด้วยแบบว่าจังหวะนี้เราอยากปล่อยตายก็ทำไม่ได้นะครับผมบังคับใช้ จังหวะนี้ก็กำลังเอา Dark Slayer นะครับผมแล้วเขาก็พยายามพุ่งเข้ามาเราก็ต้องเข้าไปไล่เขานะครับผม เขาก็ยังไม่ยอมหนีแถมขี่ม้าเข้ามาเอาซะด้วยงานนี้เราก็ต้องบู๊แล้วครับผม หนึ่งต่ออ๋อตอนแรกจะบอกหนึ่งต่อสองตอนนี้กลายเป็นสองต่อสองแล้วเป็นฟอร์เรนครับผมเข่าซุดไปแล้วครับ ตอนนี้ต้องรอลุ้นว่าเราจะฟื้นขึ้นมาทันไหมก่อนที่จะฆ่ามาหลอดได้ครับผมและเราก็ต้องตายตามไปแล้วเรียบร้อยจังหวะนี้ก็วิกฤตประตูบ้านแตกนะครับแต่เขามาออหน้าประตูบ้านเราเราก็เอา ulti เข้าไปยัดหน้าเลยครับผม ตบหมดไม่สนลูกไข่แกก็หนีไม่พ้นหรอกเพราะเขาจะไถ ตอนนี้ผมมีเกาะสะท้อนแล้วนะแวนยิ่งซอยยิ่งมันครับผม จังหวะนี้ผมจะไปเก็บวีล่าครับผมโดยการไถและเปิด ulti เพื่อต้านซีซีทำให้ skill สองของวีล่า stun เราไม่ได้นะครับผม วันนี้เราก็จะไถกลับมาไม่ต้องเข้าป้อม แหม่รอดไปได้ไหมโอเค
An enemy has been defeated.
จังหวะนี้ต้องได้ป้อมเอามีน่าแล้วครับผมโอ้วอลขาดเข้ามาเติมพอดีครับไถเอาออกนอกป้อมไปก่อน นั่นแหละตายไปไม่ต้องลงมา ตอนนี้เลือดผมโลแล้วนะแต่ว่า passive ยังพร้อมจ่ายเพราะนั้นเราก็เล่นห้าวๆได้ครับ รอให้เขาเข้ามาหาแล้วก็ตุยแรกไปเลยมา นิดนึงแหมนิดเดียวเอง เสียดายไม่ได้ตี สำหรับ passive การคืนชีพของ wiro นะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะหรือต่อให้เป็นผู้เล่นเก่าบางคนก็ไม่รู้นะ เพราะว่า wiro ไม่ค่อยมีใครหยิบมาเล่นนะครับ เวลาเห็นข่าวซุดก็คงงงแล้วก็ต้องถอยไปตั้งหลักก่อนนะ ก็จุดนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้เราได้เปรียบนะเราเข้าไปแลกได้แล้วเราก็รอดชีวิตกลับมาด้วยนะครับ แต่ถ้าเจอคนเล่นเป็นนี่เขาลุมกระทืบนะไม่ได้เกิดครับผม <laughs> เข่าซุดแล้วซุดเลยหลับต่อ แต่ว่าเราก็ยังได้ damage คือได้แต้มในการรับ damage นะครับผมตัวนี้นะรับได้ตั้งสามหมื่นกว่าเลยนะก่อนจะตายอ่ะเพราะฉะนั้น ถ้าเราเล่นดีๆนะเราสามารถได้แต้มทำความเสียหายรับ damage ช่วยเหลือสูงสุดอะไรพวกนี้ทำให้เราได้ เอ็ม วี พี ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ขวานซิ่งเนี่ยตีป้อมแรงด้วยนะครับผม สามจังหวะป้อมแทบแตก ถ่ายคลิปไปรวมๆกันแล้วก็หัวซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นฮีโร่ที่ สุดยอดอะเล่นได้ครบเครื่องจริงๆครับผมแต่เสียก็แค่ กันเพื่อนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเป็น fighter นะครับ จังหวะนี้น่าเล่นเอาซะหน่อยถ่ายแล้วก็ หืม ulti ไม่โดนใครเลยกาไป หวดเมียตัวแข็งๆว่ะ เผา execute ก็ไม่มีใครตาย เฮ้ยวิโอวีล่า ลักไก่ว่ะ โมโหแล้วโมโหจังหวะนี้กำลังจะมี fight ใหญ่ที่กลาง map นะครับผมตอนนี้มีหน้าเดินมาแต่ผมไม่อยากไปยุ่งหน้าตัวเขาแข็งไงช่วยช่วยเพื่อนก่อน ไถไม่โดนฟอร์เรนฟอร์เรนเหมือนจะเปิด ultimate พอดีนะเลยไม่โดนซีซี แต่จังหวะนี้กำลังนัวๆก็ต้องรีบ execute ไปก่อนช่วยให้เพื่อนเราไม่ตาย เราก็ไล่มาไปเลยครับผมแต่คงไล่ไม่ทันต้องกลับมาเคลียร์เลนก่อนจังหวะนี้จังหวะรวมตัวก็อตเซเลเยอร์เพื่อจบบ้านนะครับหัวขาดก็เข้ามาโซนจะมาลักไก่ก็เอาไปซี่ลอยละเลี้ยววิวล่อง มีหน้าเขาถอยไปไม่เอานะครับผมเพราะเขาอยู่ตัวคนเดียวเขาทำอะไรไม่ได้มากนะ ได้แต้มใน assist อีกแล้วครับท่าน ก็จำไว้นะครับ solo rank พยายามเล่นให้ได้ เอ็ม วี พี เนี่ยแหละเล่นให้ดีที่สุดนะเพื่อที่จะได้ best point เพิ่มขึ้นแล้วก็บางทีเกมที่แพ้เนี่ยเราก็อาจจะไม่เสียดาวก็ได้
An ally has been defeated.
คีบบนจะเข้าบ้านแล้วเพื่อนเอ้ย
An enemy has been defeated.
เหมือนจะไม่มีใครกลับไปกันบ้านนั้นเราก็คงต้องกลับเองแล้ว อะอะเทลยังไงเทลก็ไม่กลับทำท่าเหมือนจะกลับมาหลอกเราแต่ก็เดินตามเราเป็นบอทเลยนะเนี่ย จังหวะนี้ผมมากับคีปม่วงนะครับแล้วคีปเข้าป้อมแล้วเราก็ไม่ต้องกังวลเข้าไปล่อถึงป้อมเลย
Team has destroyed a tower.
จังหวะนี้ขอเปรี้ยวหน่อยคีปเข้าป้อมพอดีไถวิลล่าหน่อยเอ้ยโชว์เขาให้หวดหวดอืมแหมฟิกเข้าบ้านไปเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนตายว่ะ อย่าไปยอมอย่าไปยอมตายให้หมดนี่แน่เออเข้าสุดแต่ไม่มีเพื่อนอยู่แถวนี้เรียบร้อยครับ เดสมอลเล่ ตอนนี้เรากำลังเดินไล่วอลขาดนะผมจะไปเอาวอลขาด แต่เหมือนเขาเขาก็จะกลัวๆเราอยู่นะก็ถือว่าเป็นการเล่น roam ที่สำลิดผลค่อนข้างดีนะครับผม roam ที่ดีก็คือจะต้องเล่นให้ฝ่ายตรงข้ามเขากลัวนะครับไม่ใช่ เล่นแล้วฝ่ายตรงข้ามกลูนเข้ามายำอันนี้ไม่ได้ไม่ใช่ผลดีครับต้องเล่นให้ตึงครับผม
Infinite Slayer has been defeated.
ตอนนี้มี buff มังกรไอ้ buff ก๊อตนะเขาจะห้าวๆหน่อยโอ้วีล่าฟิกหลบ ulti ว่ะ เหมือนเขาจะรู้แกวเรานะเราต้องรีบออกจากไฟให้เร็วที่สุดแต่มันนัวเหลือเกิน จะรอดไหมเนี่ยเลือดโลอีกแล้วล้างด้วย มาโถเว้ยเข่าสุดแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่มีแต่เทลไปอยู่ข้างบนแล้วเทลเข้าบ้านเขาแล้วนะครับผมระหว่างที่เขามาไล่นัวใส่เราเทลแล้วก็ไปลอยบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็จบกันไปนะครับสำหรับ คลิป วิธีการเล่น wiro พร้อมกับ combo และ item rune พลังแฝงต่างๆฉบับของผมเองนะครับสำหรับผู้เล่นคนอื่นเขาส่วนมากเขาจะออกเป็นพลังแฝงสีเขียวเป็นออกแท้งอ่ะเพิ่มเลือดแต่ผมจะเน้นลด cooldown ไล่ฆ่าอย่างเดียวครับผม ก็ได้ดาวกลับมาดาวหนึ่งนะครับผมซีซั่นนี้ตั้งเป้าไว้ที่ Overlord สิบ ดาวนะครับ กับเวลาที่เหลืออีกประมาณหนึ่งเดือน ตอนนี้ก็วนอยู่ตรงเนี้ย Commander หนึ่งอยู่จะเป็นเดือนแล้วแหละ ก็ไม่รู้ว่าจะ ขึ้นไปถึง Overlord สิบ ดาวได้หรือเปล่านะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆเล่นไป ท้ายๆซีซั่นอาจจะง่ายกว่านี้เราน่าจะได้ขึ้นถึง Overlord นะครับ มาดูแต้มกันดีกว่าครับผม โอ้วันนี้ผมฆ่าไปสิบสามศพเลยครับผมช่วยไปอีกสิบหกนะ แต่แต้มช่วยเหลือสู้อิลูเมียไม่ได้ เพราะอิลูเมียมันมัน ulti ไง ulti เปิด map โดนหมด ได้ assist ทุกครั้งแหละ damage วันนี้ทำได้แสนหกเลยครับผมรับ damage อีกสองแสนเจ็ดนะครับ ก็ในเกมนี้ wiro ครับผมตำแหน่งโรมมิ่งของผมสามารถทำ damage ได้สูงที่สุดนะครับผม ก็ถือว่าเป็นผลงานดีสำหรับสายโซโล่นะครับ ก็ลองเอา rune item พลังแฝงไปปรับใช้กันดูนะครับผม ถ้าเน้นโจมตีแรงก็จะโจมตี skill หนึ่งได้ไม่ค่อยบ่อย แต่ว่าถ้าเอาแบบผมเนี่ยคือเน้น cooldown skill หนึ่งรัวๆเลยครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมและเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ติดตามรอรับชมกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ